ผลงานเพลงนี้นะครับเป็นผลงานที่ผมเคยแต่งและก็เขียนให้ไอแมนมณีวันร้องนะครับในอัลบั้มชุดเหตุผลนำเนาในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายทำแน่น ซึ่งแต่งไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วครับอาจจะเคยได้ยินนะครับพี่น้องก็อาจจะเคยได้ยินเนาะครับเนาะมันเป็นเพลงตั้งแต่หลายปีที่แล้วครับความฮักจากแม่บ่เคยแค่ผู้สาวยุคใหม่ บ่ทันหอดมอปลายก็มีใจให้ผู้บ่าวสำน้อยบ่ฮู้จักอายลืมได้จารีตฮีตหอยเอาผัวแต่น้อยปล่อยตัวมั่วแนวบ่แม่นยุคสมัยนี้สังคมออนไลน์ระบาดส่งข้อความนัดทางเฟซไปพ้อหน้าแฟนเถียงหน้ามองเก่ารีสอร์ทฮิตเป็นไปตามแผน ผู้หญิงเหลือแสนเล่นบ่าวบ่เสียดายของพากันจองห้องบ่เคยพอบ่ปากคอใหญ่ กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายแน่นอิงติง บ่เคยแพงคิงขึ้นรถกอดแอวซ้อนท้ายเขาจับเขาคลำให้เขานำแนวโอดบ่ได้ มือแม่ขอบายลูบหัวบอกว่าน่าเบื่ออย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำมันสิเป็นกรรมตกไปหอดลูกเต้าเหล่าเสือบัดยามเขาทิ่มทองบ่มีพอไผสิจุนเจือสองในหมากเดือมันยังสิได้ให้เรียนจบสาก่อน กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายแน่นอิงติง บ่เคยแพงคิงขึ้นรถกอดแอวซ้อนท้ายเขาจับเขาคลำให้เขานำแนวโอดบ่ได้ มือแม่ขอบายลูบหัวบอกว่าน่าเบื่ออย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำมันสิเป็นกรรมตกไปหอดลูกเต้าเหล่าเสือ บัดยามเขาทิ่มทองบ่มีพอไผสิจุนเจือสองในหมากเดือมันยังสิได้ให้เรียนจบสาก่อนเป็นอุทาหรณ์กลับมากอดแม่ ยังบ่ทันสาย